กีตาร์คอขาวเปลี่ยนใส่คอดำได้ไหมครับได้ดิก็แค่เปลี่ยนคอใช่ไหมครับช่างบอย
อืมใช่ครับ
พี่เออ อ่ะไอ้บอยบอยลอง สาคริตสาคริตหน่อย
อะไร
สมมติว่าเราถ้าจะเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนเปลี่ยน เขาเรียกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคอกีตาร์อ่ะสมมติว่า เอามาสาธิตให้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  เพื่อนเพื่อนดูหน่อย เพราะว่าถ้าคนถามเนี่ยเขาก็ไม่รู้ไงเขาถามว่ามันได้ไหม สมมุติว่า
อืม
เอาอันไหนก็ได้คอหรืออะไรก็ได้มาอันหนึ่ง อันที่ไม่ได้ใส่สายก็ได้รุ่นอ่ะ เออ
อันไหนเนี่ยเหรอ
เออคอดำตัวเขียวอะไรก็ได้
โอ้ชุบชุบชุบ อืม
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 อ่าสมมติว่าเราเอาหยิบเอาคอขาวมันก็ได้มันลงไปตรงนี้ได้ไหม อย่างคอขาวก็คือคอขาวก็คืออ่า fingerboard มันขาวขาวก็คือเมเปิลนั่นแหละ เออ เออเออ เออ
อืม
เออ
อืม
เดี๋ยวนะเปิดเสียงเพิ่มเสียงอ่า โอเคอันนี้คอดำคอขาวใช่ไหมคอดำก็คืองี้อ่ะคอขาวคอขาวคือนี้แน่นอนมันมันมันเปลี่ยนได้สมมติว่า
อืม
Strat ใช่ไหมมันก็จะมีล็อกอยู่ตรงนี้ อ่าเราแค่ถอดอ่ะแล้วบอยเราเอาเอาเอาที่ไขมาให้ ให้น้องดูหน่อย จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีวิธีไขคอที่ถูกที่ถูกต้องก็คืออันไหนที่ save แรงเราไม่มวยมือมือมือ <laughs> แต่มันจะมีนะบอยคิดว่าอ่ะตรงเนี้ยแบบบอยทำอะไรตัวเนี้ย คิดว่ามันมีวิธีไหมที่แบบวิธีถอดคอที่ถูกต้องหรือว่า อ่ะมีวิธีถอดคอไหมอ่ะอยากจะเรียกว่าถูกต้องเลยมีวิธีไหมอ่ะมีวิธีส่วนตัวไหม
วิธีถอดคอ
อ่าวิธีถอดคอเนี่ยอ่ะสมมติถอดคอเนี่ย
เอ้ย จะเป็นอย่างไร
<laughs> อืม
ก็เนี่ยก็จับ
อืม ประคองไหมต้องประคองไหม
ก็แค่จับ
เอามือซ้ายประคองเอานิ้ว
แล้วเนี่ย
อย่างนี้ไหม <laughs> นั่งหนีมานิ้วนิ้วไดโนเสาร์หนีไหม
เนี่ยจับ คือคือจับจับคอ body แล้วก็ตัว plate เนี่ย
อ่า
เอาไว้ก่อนประมาณนี้
อ่าอ่า แล้วก็
แล้วก็เดี๋ยว
ต้องมีนี่ไหมถ้าเกิดมีไขควงมือก็ได้ไหม
ไขควงมือก็ได้ยังไงก็ได้แล้วแต่
อ่าแล้วก็ถอดออกมาอ่าน็อตสี่ตัว
เนี่ย ใส่ข้างล่าง
อ่า
เนี่ย
อ่า
มองเห็นไหมนะ
อ่าเห็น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 
เนี่ย
อืม
แค่นี้
อ่าแล้วก็ถอดออกมา
แล้วก็โป๊ะออกมา
อ่าแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาเอาอีกอันนึงมาใส่ ถ้าเกิดว่าเราเป็น Fender หรืออะไรเงี้ยมันก็จะมันก็จะเป็นแบรนด์เดียวกันเนี่ยมันก็จะได้อยู่ หมายถึงว่ามันจะได้ง่ายอยู่ แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันเป็นคอใหม่ อ่า มันก็คือเราก็ใส่เข้าไปซอกคอมันก็จะพอดี พอดีกันเนี่ยมันก็จะใส่เข้าไปปุ๊บอ่าถ้ามันเป็นแบรนด์เดียวกัน หรือว่ามีมาตรฐานลักษณะเดียวกันน่ะแล้วเราก็เจาะแล้วก็ขายแค่นั้นเองก็จบ แต่ว่าแน่นอนถ้าเกิดว่ามันมาคนละแบรนด์หรือหรือว่า body คนละแบบ มันต้องมีองศาองศาใช่ไหม
อ่าอันดับแรกเลยก็คือขนาดคอกับบล็อก
อย่างการประกอบอืม
body เนี่ย
อ่ะ อ่ะ
จะจะแตกต่างกัน
อ่า
อย่างบางทีเนี้ยอย่างบางทีบล็อกเนี้ย
อืม
อาจจะมีขนาดที่เล็กกว่า
อืม
คอ คือคอคอขนาดคอมันมันใหญ่กว่า
อ่า อ่า
เนี้ยก็อาจจะต้องทำการคว้าน body ออกบางส่วน
อ่า ให้มันใหญ่ขึ้นอ่า
อ่าหรืออย่างบางทีเนี้ยบล็อกใหญ่กว่าคอ
อืม
ก็อาจจะต้องจัดองศาจัดมุมให้มันให้มันตรงกับหย่อง
อืม อืมอืมอืมก็คือหมายถึงว่าเวลาใส่ของสายแล้วก็จากจากสายที่หย่องมายาวไปถึงคอ
อ่า
ถึงถึงตรง
ใช่
nut ไอ้ตรงตรงลูกบิดเออตรงลูกบิดตรงถึง nut ตรงถึงลูกบิดอ่ะ
ใช่ ก็ประมาณนี้ครับไม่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 ยากมาก
แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบรนด์เดียวกันน่ะมันมักจะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกคือปัญหาของการซอกคอต่างๆก็คือ มันมักจะมาแบบต่างที่ อย่างเช่น อ่า สัญชาติสัญชาติอ่าญี่ปุ่นแล้วก็แต่คออเมริกันอะไรเงี้ยมันก็จะแบบหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าแบรนด์เดียวกันเนี่ยโอเคนะแต่ได้หมายถึงว่าแบบยี่ห้อแบบอ่าซูคาดะฮิคารุกับยี่ห้อจอห์นสันอะไรเงี้ยกับหัวจอห์นสันอะไรเงี้ยมันมาใส่มันมักจะไม่ค่อยตรงกัน
อืม อืม
อ่าแล้วก็ต้องดูว่าว่าแบบว่าซอกคอเท่าไหร่มีห้าจุดหกหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ย
บางทีก่อนก่อนจะใส่อาจจะต้องอาจจะอาจจะวัดก่อนก็ได้
อืม อืม
อาจจะใช้เวเนียในการวัดก่อนก็ได้ว่าซอกคอเท่าไหร่แล้วก็ขนาดคอเท่าไหร่
แล้วแล้วปัญหาต่อนอกจากซอกคอมีปัญหาต่อไปเนี่ยเอาคร่าวๆมันจะเจอเราจะเจอปัญหาอีกคือจริงๆการประกอบกีตาร์มันไม่ได้ง่ายเหมือนแค่แบบบางทีลูกค้าหรือว่าน้องๆเอามาปุ๊บบอกว่าคือแบบพี่ครับผมซื้อนี่มาแล้วผมจะประกอบยังไงอะไรเงี้ยครูแบบโอ้โหไม่ไม่ได้นะเพราะว่าคอกับ body ที่มันไม่เคยประกอบเท่ากับว่ามันไม่เคย set up องศาอะไรต่างๆมา
ปัญหาที่เจอกันบ่อยๆเลยก็คือว่าความหนาของ
อืม
body
อ่า
กับความหนาของคอมันไม่สมดุลกัน
ก็ ก็คือความหนาของ body คืออันนี้ใช่ไหม
ความหนาของซอกคอตรงเนี้ย
อ่า
ตรงเนี้ย
อ่าตรง
อันเนี้ยกับความหนาของคอตรงเนี้ย
ก็คือช่วงนี้ถูกไหมก็คือช่วงนี้
ใช่ใช่
อ่าช่วงนี้กับความหนาของคอหมายถึงว่าถ้า body มันหนาแล้วคอหนาแม่งมันล่อมันงี้
อืม
สูงเกินอ่า
เวลาถ้าเกิดว่า body ตรงเนี้ยมันหนาแล้วตัวตัวคอก็หนาด้วยเนี่ยพอเวลาใส่ปั๊บเนี่ยเราจะต้องปรับ saddle เนี่ยให้มันสูง
อืม
มันสูงบางทีแบบขันจนน็อตจนจนปลายสุดแล้วเนี่ยมันก็ยังติดอยู่
อืม
ฉะนั้นก็จะอาจจะต้องทำการขุด
อ่าคือตรงนี้
ขุด body ลง
อ่า
อาจจะต้องขุด body ลงบ้าง บางส่วน
อ่า
จนก็คือขุดก็คือขุดลงจนกว่าที่จะแบบว่าจะได้อ่าที่มันแบบพ้นพ้นระยะมัน
อ่าพ้นก็คือสายไม่มาติดไม่ใช่ไอเนี่ยไอเนี่ยมามาแบบมาติดสายมาพาดจนติดอะไรเงี้ย
ไม่ติดเฟก
อ่า
อืม
แล้วก็นอกจากอ่ะโอเคนอกจากนอกจากซอกคอความหนาของ
แล้วก็
body ความหนาคอแล้วอะไร
แล้ว อย่างบางตัวอย่างบางตัวเงี้ยบางเกิน
อืม
บางเกิน body อ่าซอกคอบาง
อ่า
คอก็บางพอใส่ไปปุ๊บปรากฏว่า
อ่า จม
saddle ขันจนสุดแล้วสายก็ยังสูงอยู่
อ่า ต่ำแล้ว อ่าก็ต้องเรียกพี่อ้วนแล้วทั้งนั้นอ่ะรอง
ฉัน ก็ต้องใช้บริการพี่อู๊ด <laughs> ลองคอประมาณนั้น
<laughs> รองคอ ก็คือเอาอะไรรองให้คอมันสูงขึ้นมาเนี่ยเพราะมันบางให้มันหนาขึ้น
ใช่ ให้มันสูงขึ้น
อ่าอ่าแล้วนอกจากตรงนั้นนี่เรามีจะเจอปัญหาอะไรอีก
ปัญหาอีกเหรอก็ คือบางทีบางทีอ่า อย่างคอเงี้ยอย่างนี้เป็นคอใหม่อย่างบางบางทีแบบเราเจอคอใหม่เงี้ย
อืม อ่า อ่า ก็ต้องเจาะรู
ก็ต้องเจาะรู
อ่า
ทีนี้ ไอ้การเจาะรูตรงนี้สำคัญ
อืม
เวลาเจาะเนี่ยคือเราจะต้องทำการ mark ตำแหน่งของรูน็อตให้ตรงกับคอ
อ่ามา
ซึ่งถ้าเกิดว่าบล็อกคอเนี่ยมันตรงกับ body เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรเวลา
อ่า
mark จุดทั้งสี่จุดเนี่ย ทั้งสี่จุดเนี่ย
อืม
มันจะง่าย
อืมอืม
ทีนี้เวลาเจาะเนี่ยก็คือคุณจะต้อง อ่าเวลาคุณเจาะเนี่ยคุณจะต้องเจาะให้มันตรง
อืม
ต้องตรงเพราะถ้าคุณเจาะเจาะเอเจาะเป๋เจาะเฉียงอะไรเงี้ยเวลาขันน็อตเข้ากับ body เนี่ย
อ่า
คุณจะขันยาก
อ่ามันเบี้ยวว่า
มันจะฝืนมันจะฝืนมือสุดๆแล้ว
อืม
น็อตเนี่ยมันจะคด
อืม
เวลาที่แบบว่าจะถอดจะไขออกมาทีหลังเนี่ยมันจะลำบาก
อืม
แล้วมันจะทำให้ รูเนี่ยมันถูกขยายออกขึ้นในเมื่อแบบไขเข้าไขออกไขเข้าไขออกเป็นเวลานาน
แล้วก็นั้นมันหมายถึงรูอะไรนะ
รูน็อตครับ
อ๋อรูน็อตโอเค อืม
อืม
ก็หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ก็ไม่มีปัญหาอะไร
อ่า
ก็หลักๆที่จะเจอบ่อยก็ประมาณนี้
อืม ฉะนั้นเนี่ยคือบอกบอกไว้เลยว่า อ่าคือบางทีเวลามันขายซากกันอ่ะ คือบางที body มาส่วนใหญ่เป็นโกดังอะแหละบางทีวงจรเสียอะไรเงี้ยก็ถอดคอขายอะไรกันต้องระวังนิดนึงคือว่ามันอาจจะถูกแต่ว่าพอเวลาทำมันบานปลาย นึกออกไหมคือมันทำมันปลายแล้วแล้วมันไม่ใช่ว่าทำแล้วมันบานปลายด้วยความยากอย่างเดียวมันมันไม่สวย
ใช่ ใช่
มันไม่สวยอย่างอย่างสมมติเกิดว่ามันบางไป body มันบางไปหรือว่าคอมันบางไปมันหนุนมันก็ได้แต่มันไม่สวย
นี่แล้วบางที บางที บล็อกบล็อกบล็อก
อืม
body เนี่ยกับหยองเนี่ย
อืม อืม
เจาะเหลื่อมกัน
เลื่อนกรรมอะไรเงี้ย
เหลื่อมกัน
เลื่อนเลื่อนกรรมมันก็ต้องมาใส่ปุ๊บมันใส่ไปก็ต้องคือแก้กันแบบโหใช่ไหมเหมือนแม็กนะ
<laughs> เหลื่อมกันเหลื่อมกัน
มันแก้คือแก้กันเยอะแก้เยอะก็ก็ลองดูแล้วกันจริงๆมันมัน
อย่า
แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะซื้อมาแล้วเอามันแล้วก็แบบมาฝึกอ่ะก็ซื้อถูกมาทำลองฝึกทำดูได้ ไม่ไม่อะไรแล้วก็ถ้าทำไม่รอดก็ส่งมาให้ทางบอย
<laughs>
งานยากทั้งนั้นนะตอนนี้ เขาเรียกว่างานระดับอ่า ยู เอส เอ แต่ราคาไชน่า